โดยพระยศปีสองร้อยสิบแปดเนี่ย จะสร้างกันประกอบด้วยเนื้อทองแดง นวะ เงินหน้าทองคำนะครับ โดยทองคำเนี่ยจะสร้างกันทั้งหมดสามร้อย เก้าสิบเจ็ดองค์ อันนี้เป็นเบอร์ number one เลยนะครับ โอ้โห นี่ สุดยอดเลยครับ องค์นี้นี่ถือว่าฟิตฟิตกันมาเลยนะครับ อ่า ลองดูนะครับ ให้โซนเบอร์ในหนึ่งนี่จะเป็นการแกะนะครับ ต้องจำให้ดีเลยนะครับ อ่า เป็นการแกะควานนะครับ จะช่างเลยนะครับ เสี้ยนเต็มองค์เลยนะครับ องค์นี้เสี้ยนเต็มองค์เลยครับ โอ้ จมูกนี่โด่งกิ๊บเลยนะครับ ลักษณะรอยตัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะใช้เหล็กกูชับแต่งรอยตะไบนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพยายามซูมให้ดูนะครับ อ่า นี่ไหมครับ ชัดเลยครับ โอ้ ชัดมากครับ นี่นะครับ ใช้เหล็กกูชับแต่งตะไบนะครับ เนี่ยนะครับ ระหว่างดีๆจะ โห นี่จะลงมาข้างหน้านิดนึงนะครับ อ่า ดูอีกข้างนะครับ ก็เป็นรอยตัดนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กกูชับแต่งตะไบนะครับ เห็นไหมครับ โอ้วันนี้ดูง่ายสบายตามากเลยครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ อ่า ก็สวยงามมากเลยครับ ก็เหรียญนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปให้ชมก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ